คำว่า immersive ถ้าให้แปลตรงตัวจะแปลว่าดื่มด่ำหรือซึมซับ ส่วนคำว่า sim ก็ย่อมาจากคำว่า simulation หรือ simulator นะครับ ซึ่งแปลว่าการจำลอง พอเอาสองคำนี้มารวมกันแล้วเนี่ย ก็จะเป็นคำว่า immersive sim ถ้าแปลเป็นไทยก็แปลประมาณว่าจำลองการดื่มด่ำหรือซึมซับของบรรยากาศ ซึ่งมันกลายเป็นคำเรียกแนวเกมไปแล้วนะครับในยุคปัจจุบัน ถ้าถามว่าแล้วมันต่างอะไรจากแนวเกมเดินหน้ายิงเส้นตรงอย่าง Call of Duty ไม่ก็เกมแนว Open World อย่าง Far Cry เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง Immersive Sim นะครับ เป็นแนวเกมที่อยู่มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี เก้าสิบ เป็นต้นมา แต่น้อยคนนะครับที่อาจจะรู้จักความเจ๋งของเกมแนวนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นเกมที่ให้ทางเลือกกับผู้เล่น และให้อิสระต่อการกระทำต่างๆของผู้เล่น ซึ่งรวมถึงระบบและความสามารถต่างๆที่ผู้เล่นมีด้วย Immersive Sim ก็จะมีแนวอื่นผสมเข้าไปด้วยนะครับ อย่างเช่น อาร์ พี จี Stealth First Person Shooter Platformer แล้วก็ Survival Horror อันนี้ก็แล้วแต่เกมนะครับว่าเขาจะนำเสนอในด้านไหน และถึงแม้ว่าโลกในเกมแนว Immersive Sim นะครับ มันจะมีขนาดเล็กกว่าเกม Open World ก็ตาม แต่ตัวเกมกลับมีระบบ gameplay ที่มองข้ามความเป็นเส้นตรงไปได้ แถมยังเข้ากับเกมอีกด้วย ทำให้ผู้เล่นนะครับสามารถเล่นผ่านด่านในแบบไหนก็ได้ และสามารถทำภารกิจเสริมพร้อมๆไปกับภารกิจหลักได้อีกด้วย และนี่แหละครับนี่คือจุดเด่นของเกมแนว Immersive Sim ก็คือมอบเป้าหมายให้กับผู้เล่นให้ผ่านด่านและจบภารกิจ แต่ไม่ได้บังคับหรือกีดกันอะไรคนเล่นนะครับ วิธีที่คนเล่นจะต้องผ่านยังไงนั้น แล้วแต่คุณเลยนะฮะ ถ้าให้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น เวลาที่ผู้เล่นต้องหาทางผ่านศัตรูไปให้ได้นะครับ ก็จะมีทางเลือกว่าจะทำยังไงใช่ไหม ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นล้วนๆนะครับ อาจจะลองใช้การ parkour หรือจะใช้อุปกรณ์เป็นตัวช่วยเล็กน้อยก็ได้ หรือไม่คุณอาจจะเผลอไปเจอทางเดินลับเล็กๆก็ได้ทำให้ผ่านศัตรูไปได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องโดนเจอตัว หรือคุณอาจจะลองใช้วิธีการเบี่ยงเบนความสนใจศัตรูก็ได้นะฮะ หรือไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เข้าไปฆ่ามันตรงๆจบนะฮะ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่คุณก็ต้องคิดด้วยนะครับว่าบางเกมนะฮะอาจจะมีผลลัพธ์จากการกระทำของคนเล่นด้วย หรือจะเรียกแบบง่ายๆนะครับ นั่นก็คือระบบ Karma Status นะครับผมที่จะบ่งบอกตัวคนเล่นว่าทำเลวหรือดีมากแค่ไหน ซึ่งผลลัพธ์ก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นอยู่ดีนะครับว่าคุณทำอะไรมาแล้วบ้างก่อนหน้านี้ในเกม ฟังมาขนาดนี้คุณก็คงคิดแล้วใช่ไหมว่าถ้าแนวเกมมันระบบละเอียดทำมาดีขนาดเนี้ยแล้วทำไมในปัจจุบันถึงไม่ได้นิยมเท่าเกมที่มันเล่นง่ายในยุคปัจจุบัน ผมจะลองเอาเกมในช่วงที่ผ่านมานะครับที่ผมได้ลองชิมและรู้จักบางเกมนะครับมานำเสนอให้พวกคุณฟังแล้วกันว่า แต่ละเกมมันมีจุดแข็งด้าน Immersive ของมันยังไง แล้วก็นี่ไม่ใช่คลิป Top List เกมนะครับเพราะฉะนั้นเกมไหนผมพูดก่อนหรือหลังก็ไม่ได้เกี่ยวกับความนิยมของผมนะครับผมแหมแค่เกมแรกนี่ก็เกมชื่อก้องโลกแล้วนะครับ ผมว่าสายเกม เอฟ พี เอส เนี่ยไม่น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักกับเกมนี้นะครับ Bioshock เกม เอฟ พี เอส ระดับขึ้นหิ้งนะครับ ยอดเยี่ยมและโดดเด่นทั้งด้านเนื้อเรื่องและระบบการเล่น Bioshock นะครับ มีจุดเด่นที่มันเป็นเกม Action อาร์ พี จี และก็มีความ horror นิดหน่อยนะฮะ จุดเด่นหลักๆเลยนะครับของ Bioshock ก็คือเรามีทางเลือกหลากหลายนะฮะในการสู้กับศัตรู ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ เกมนี้มันไม่ใช่เกม เอฟ พี เอส เฉยๆ มันมีความเป็น Action อาร์ พี จี เข้ามาด้วย ตัวละครเอกของเรานะครับจะมีพลังที่เรียกว่า Plasmid ก็จะมียกตัวอย่างเช่นมีพลังไฟ ไฟฟ้า พลังผึ้งอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีระบบซื้อขายไอเทม skill ด้วย และมันเยอะมากนะฮะ ผมไม่รู้ว่าจะเล่นครบทุกสายยังไง เอาง่ายคือคุณต้อง adapt การเล่นเอาเองนะฮะว่าคุณอยากเล่นสไตล์ไหน ถ้าสายของผมที่ผมชอบเล่นก็จะเป็นสายแฮกเกอร์นะฮะ คอยแฮกป้อมปืน จะได้เป็นตัวช่วยของเรานะครับ คอยสู้กับศัตรูให้ด้วย อ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง immersive play สไตล์ผมเองนะครับ นอกจากเรามีค่าเงินธรรมดานะครับที่เอาไปซื้อของซื้อ skill แล้วเนี่ย อีกหนึ่งค่าเงินก็คืออดัมนะครับผมที่เราได้มาจาก Little Sister ซึ่งการจะเอาอดัมเพิ่มจาก Little Sister เนี่ย คุณจะต้องสู้กับ mini boss นะครับที่ชื่อว่า Big Daddy บอกได้เลยว่าเป็นการต่อสู้ที่โคตรถึงเลือดถึงเนื้อนะฮะ ผมผลาญกระสุนกับ mana กับไอ้แค่ตัวนี้ตัวเดียว แต่ถ้าคุณสู้ชนะ Big Daddy นะครับ คุณก็จะได้รางวัลเป็นอดัมนะครับของ Little Sister และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่จะให้คุณเลือกว่าคุณอยากจบแบบ Good Ending หรือ Bad Ending อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นล้วนๆเลยนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เลย นอกจาก gameplay กับเนื้อเรื่องที่เป็นจุดเด่นแล้วเนี่ย อีกหนึ่งจุดเด่นของ Bioshock เลยนะครับ นั่นก็คือการเดินทางในแผนที่ ถึง Bioshock จะไม่ใช่เกม Open World ก็จริง แต่ถ้าเรายิ่งสำรวจนะครับ เราจะได้เรียนรู้โลกของเกมนี้ แล้วก็จะได้รางวัลด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนช่างสำรวจ และถามว่าเกมนี้มีโอกาสหลงไหม มีโอกาสหลงเหมือนกันครับ ต่อให้เกมนี้มีลูกศรชี้ object ให้คุณนะเว้ย แต่ถ้าคุณไม่ได้อ่าน object หรือไฟล์เอกสารหรือเนื้อเรื่องของเกมดีๆเนี่ย เราในฐานะผู้เล่นจะไม่รู้เลยนะครับว่าเราควรทำอะไรต่อ ผมจำครั้งแรกตอนเล่นเกมนี้ตอนที่ Epic มันแจกได้เลย เล่นได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงมั้ง เลิกนะฮะ หาทางไปต่อไม่เจอ แต่ตอนนี้ผมไม่เหมือนเดิมแล้ว ผมพอเรียนรู้หลายๆอย่างในเกมนี้ได้แล้วนะครับผม ก็นั่นแหละครับ เราต้องเข้าใจโลกของเกมด้วยนะฮะ เราต้องเป็นคนช่างสังเกตนะครับ แล้วไม่ขี้เกียจอ่านด้วย แต่ในกรณีของ Bioshock ในมุมมองของผมนะ ผมคิดว่ามันยังเล่นง่ายอยู่นะฮะ มันยังชี้ object ให้คนเล่นอยู่ ในส่วนของ Bioshock สอง ครับ gameplay การนำเสนอก็ไม่ค่อยแตกต่างจากภาคแรกเท่าไหร่ สิ่งที่ต่างไปจากภาคแรกก็คือคุณเล่นเป็น Big Daddy ประแจกับปืนในภาคแรกคือกระจอกไปเลย และการใช้ skill หรือ plasmid ต่างๆนะครับ มันจะดูกระชับขึ้น ถ้าเป็น Bioshock หนึ่งนี้ skill คุณจะต้อง Adaptive เอาเองนะครับว่าอยากเล่นสายไหน ภาค สอง รวมเป็นชุดเดียวไปเลยนะครับ skill เข้าใจง่ายกว่า แล้วก็speed ของ gameplay นะครับที่เร็วกว่าเดิม สอง เท่า ก็นั่นแหละฮะด้วยความที่ว่าเราเป็น Big Daddy ด้วยแหละ แล้วก็mini boss ตัวใหม่นะครับ Big Sister โหดเหมือน Big Daddy ทุกอย่าง แต่เร็วกว่าทรงพลังกว่า ถ้าส่วนตัวผมผมชอบสไตล์ gameplay ภาคแรกมากกว่า แต่ภาค สอง ก็ไม่แย่เหมือนกันนะฮะ ส่วนภาค Infinite ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะ เพราะว่าภาค Infinite มันมีความเป็น Action Shooter มากกว่า เขาโละความเป็น อาร์ พี จี ทิ้งไปหมดเลยนะฮะ ความ Immersive Sim ก็เลยหายไปบางส่วน แต่ถ้าใครสนใจเกมนี้นะครับ ลองซื้อมาเล่นดูนะครับผม Would you kindly?
ถ้า Bioshock เป็นแอคชั่น อาร์ พี จี บู๊ยับ Dishonored ก็คือเกมนักฆ่าล่าสังหาร นี่น่าจะเป็นเกมแจ้งเกิดของทีม Arkane Studio เลยนะครับเนี่ย ปัจจัยหลักของเกม Dishonored นะครับก็คือเป็นเกม stealth เน้นลอบสังหารและลอบเร้น แล้วก็เป็นเกมเส้นตรงเหมือน Bioshock ทุกอย่างเลย แต่ในด้านสไตล์ play นะครับจะต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตัวของผู้เล่นนะครับก็จะมีพลังพิเศษมาเกี่ยวข้องด้วยเหมือน Bioshock เลย ยกตัวอย่างก็จะมีพลัง blink นะครับหรือพลัง warp teleport สั้นๆ ถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยเวลาเรา stealth ใช่ไหมเราจะย่องไปข้างหลัง แต่เกมเนี้ยเราสามารถ blink ไปข้างหลังได้ พลัง Dark Vision นะครับก็จะเหมือนเกม Assassin's Creed ที่ว่าเป็นพลังมองทะลุนะครับผม แล้วก็มีพลังอื่นๆอีกนะครับที่คุณสามารถ Adaptive การเล่น stealth ของคุณได้เลย ส่วนอาวุธอื่นๆก็จะมีพวกปืน พวกมีด หน้าไม้สั้นเป็นต้นนะครับ แต่ถึงผมจะบอกว่าเกมนี้มันเน้น stealth ใช่ไหมแต่คุณสามารถบู๊ได้นะเว้ย ถ้าคุณมีความครีเอทีฟในการฆ่าศัตรูมากพอเนี่ยคุณก็สามารถทำได้ แต่คุณรู้ไหมครับว่าเกมนี้เนี่ยคุณสามารถจบเกมโดยที่ไม่ต้องฆ่าใครยังได้เลย แล้วก็ใช่ครับเกมนี้มี karma status เหมือน Bioshock เหมือนกัน แต่เกมนี้มันจะค่อนข้างละเอียดอ่อนกว่า แต่ใช่ครับ Immersive Sim มันแล้วแต่คุณนะฮะว่าคุณจะฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ได้ เกมนี้นะครับก็ยังมีระบบซื้อขายหรืออัปเกรดของเหมือนกัน ส่วนใหญ่แล้วก็ได้มาจากการควักกระเป๋าขโมยคนอื่นเขานะฮะ ไม่ก็บุกบ้านคนรวยนะฮะ แล้วก็ขโมยของในบ้านเขา นี่มันนักฆ่าหรือหัวขโมยวะเนี่ย สิ่งที่เป็นจุดเด่นต่อมานะครับ นั่นก็คือเนื้อเรื่องหลักและเนื้อเรื่องเสริม คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งกับโลกของเกมนี้จริงๆอ่ะ เพราะว่าแต่ละ quest อ่ะเราจะตัดสินใจทำอะไรอย่างไงก็ได้เว้ย แต่ก็มันจะมีบาง quest นะครับที่บังคับให้เราทำแบบที่เขาต้องการจริงๆ และก็ เอ ไอ นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกม stealth นะครับที่ทำ เอ ไอ ดีมาก มันจะคอยเช็คจุดล่าสุดนะครับ หรือจุดน่าสงสัยนะครับที่ผู้เล่นเคยทำอะไรสักอย่างไว้ อย่างเช่นศพที่เราฆ่าไป หรือแม้กระทั่งการเหวี่ยงดาบไปโดนกำแพงแม่งก็ได้ยิน แล้วผมบอกเลยว่าการสู้กับ เอ็น พี ซี มากกว่า สอง ตัวเนี่ยแม่งโคตรรับมือยากเลย แต่ถ้าคุณมี skill มากพอ คุณอาจจะล้มศัตรูกองนั้นด้วยตัวคนเดียว feel มันแบบนักฆ่าที่ไม่เกรงกลัวใครอะ Dishonored นะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด สาม ภาคแล้ว และทุกภาคนะครับยังรักษามาตรฐานไว้ดีเหมือนเดิม ถ้าใครสนใจนะครับ ลองจัดมาเล่นดู และมาเป็นส่วนหนึ่งของนักฆ่าในโลกแฟนตาซีดีกว่า นี่คือเกม Underrated ม้ามืดแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด DEATHLOOP ถ้า Dishonored เป็นเกม stealth DEATHLOOP คือ Dishonored but Action High Speed ที่มีการนำเสนอด้าน gameplay และ Presentation ได้สดใหม่และแตกต่างมาก คอนเซปต์ของเกมนี้นะครับ นั่นก็คือ Time Loop ซึ่งเกิดมาจากการทดลองนะครับของ Visionary ทั้ง แปด คน และเราในฐานะผู้เล่น จะต้องฆ่า Visionary ทั้ง แปด คนภายในวันเดียว แค่คอนเซปต์ในเรื่องก็อีหยังว่าแล้ว แต่ความเจ๋งนะครับ มันจะเริ่มหลังจากนี้นี่แหละ ด้วยองค์ประกอบคอนเซปต์นะครับ Time Loop บนเกาะ Blackreef ที่จะรีเซ็ตทุกครั้งนะครับที่หมดวันและเวลา หรือไม่ก็ตัวของผู้เล่นนะครับถูกฆ่าตายลง ซึ่งหมายความว่าของที่ผู้เล่นเก็บในคลังทั้งหลายแหละนะครับ หายสาบสูญอย่างแน่นอน และเราจะต้องมาตามเก็บของพวกนั้นใหม่ทั้งหมด ฟังคอนเซปต์แล้วเหมือนเกมมันจะโหดร้ายกับเรามากเลยใช่ไหมครับ แต่นี่นะครับไม่ใช่เกมจาก FromSoftware เพราะฉะนั้นหลาย ๆ อย่างมันยัง basic และเข้าใจง่ายนะครับ แล้วสามารถเล่นจบได้จริง ๆ ถ้าคุณไม่ได้สนใจพวก mission เสริมอะไรพวกนี้คุณสามารถเล่น mission หลักจบได้เลย แต่คุณก็อาจจะพลาดอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างน้อยก็ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่พลาดไป ด้วยความที่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมเส้นตรงนะครับที่มีแผนที่กว้างมาก ของหรือ item หลาย ๆ อย่างที่คุณสำรวจใน map นะครับคุณจะต้องจำให้ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าของที่คุณใช้มาทั้งหมดเนี่ยอาจจะหายตลอดทั้งเกม เพราะว่าถ้าคุณพ้นกลางเกมไปแล้วเนี่ยตัวของผู้เล่นเองนะครับก็จะสามารถใช้พลัง Residuum ได้ เพื่อทำให้สิ่งของนั้นนะครับอยู่กับเราอย่างถาวร และก็สไตล์ play นะครับเราก็ยังเลือกได้เหมือน Dishonored ว่าจะบู๊หรือ stealth ก็ได้นะครับ พูดถึง skill กับอาวุธเนี่ย ในด้านของ skill ตัวละครนะครับจะไม่ค่อยต่างจาก Dishonored มาก ใครที่เคยเล่น Dishonored นะครับแล้วก็คุ้นเคยกับ skill ไหนก็ตาม ในเกมนี้ก็ยังมี ส่วนในด้านของอาวุธปืนนะครับก็จะมีระบบ Rarity Item เข้ามา ก็จะเป็นอาวุธสีเขียว สีม่วงอะไรพวกนี้ แต่ไม่ต้องห่วงครับว่ามันจะ stat จะเข้าใจยาก มันเป็นอาวุธที่ดีกว่าอันเก่าเฉยๆนะครับ มันไม่ใช่แบบ stat ซับซ้อนเหมือนเกม อาร์ พี จี และเกมนี้ก็มีระบบ Invade ด้วยนะครับ เหมือน Dark Souls เลย เป็นระบบ พี วี พี นะครับ ระหว่างนักฆ่า สอง คน และถ้าคุณนะครับสู้ชนะอีกฝ่ายไม่ว่าคุณจะเป็นคนบุก หรือคนถูกบุกเข้ามา คุณก็จะได้รางวัลจากการชนะ player คนนั้นด้วย แต่ถ้าเป็นเกมนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ คงไม่มีใครเล่นโหมดนี้แล้วมั้ง DEATHLOOP แทบจะเป็นเกมที่ไร้ที่ติ แต่เกมนี้มาตกมาตายด้าน performance นะครับ คือมันเป็นเกมที่ให้ประสบการณ์ดีเยี่ยมหลายๆด้านนะครับ แต่ด้าน performance นะครับ เกมนี้มันไม่ใช่ทุกเครื่องที่เล่นได้เลย ถ้าใครนะครับสนใจเกมยิง high speed ในยุค หกสิบ ที่มีสไตล์ gameplay การนำเสนอที่สดใหม่ และแหวกแนว เกมนี้ตอบโจทย์คุณทุกอณู แล้วมาดูกันว่าคุณจะเป็นผู้ฆ่าหรือผู้ถูกฆ่า มันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีเกมที่มีทางเลือกในโลกของ Cyberpunk ซึ่งผมไม่ได้หมายถึง Cyberpunk สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ความเจ๋งของเกมนี้นะครับ มาก่อนการ Cyberpunk สองพันสิบเจ็ด ซะอีก Deus Ex Human Revolution เกมนี้ก็ยังชูโรง Adaptive Gameplay Style เหมือนเกมก่อนหน้านี้เลย บู๊ stealth ผสมผสานทำได้หมดเหมือนกันเป๊ะ แต่สิ่งที่เกมนี้ต่างจากเกมก่อนหน้าเลยนะครับ คือเกมนี้เป็นเกม First Person ผสม Third Person ปกตินะครับเกม Immersive Sim ส่วนใหญ่จะเป็นแนว First Person Shooter แต่เกมนี้ทำผสมผสานได้อย่างลงตัวมาก เกมนี้ก็ยังมีระบบอัปเกรดนะครับ เป็นหัวใจหลักของเกมนี้เลยก็คือ Augmentation แน่นอนครับเกมนี้ยังมีความเป็น อาร์ พี จี อยู่ ระบบอัปเกรดนะครับจะมาในรูปแบบของอวัยวะจักรกล หรือที่เรียกว่า Augmentation โดยจะแบ่งการอัปเกรดเป็นส่วนๆ ระบบนี้แหละครับจะเป็น Adaptive Play Style ของคุณ และเกมในโลก Cyberpunk นะครับมันก็จะขาดปืนไม่ได้เช่นกัน ซึ่งอาวุธปืนนะครับก็สามารถอัปเกรดได้เช่นกัน และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ใช้บ่อยกว่าปืนเลยก็คือการแฮ็กนี่ก็อีกส่วนหนึ่งของ Adaptive ในการเล่นอีกเช่นกัน คือคุณสามารถแฮ็กกรมตำรวจของดีทรอยต์ได้ทั้งกรมอ่ะคิดดูแล้วกันเกมนี้ก็มีระบบ Inventory นะครับคล้ายๆ Resident Evil สี่ เลย คือนอกจาก Adaptive การเล่นของตัวเองแล้วเนี่ย คุณยังต้อง manage maintenance item ด้วยนะ และด้วยสเกลทั้งในเรื่องหลักและในเรื่องเสริมที่เราเล่นไปพร้อมๆกันเนี่ย อย่างน้อยก็น่าจะเล่นไปสัก สามสิบ ชั่วโมงได้แล้ว ถ้าใครชอบเกมที่จัดแต่งจักรกลในตัวเราได้เนี่ย และมีสไตล์เพลงและธีมที่อยู่ในโลก cyberpunk Deus Ex Human Revolution คืออีกหนึ่งคำตอบของคุณ คุณเคยคิดไหมว่าถ้าเกิดเกมโหมด prop hunt ใน Garry's Mod เนี่ยทำเป็นเกมเล่นคนเดียวอ่ะจะเป็นไง มันก็จะกลายเป็นเกมนี้เลย Prey Reboot สองพันสิบเจ็ด น่าเสียดายมากเลยที่เกมนี้มัน underrated นี่เป็นเกมในช่วงที่ผ่านมานะครับ ที่ผมเล่นจบไปแล้ว สาม รอบ เกมนี้เป็นเกมแนว horror sci-fi นะครับ ที่คุณจะต้องเอาชีวิตรอดในโลกโลก ที่คุณจะต้องสู้กับเหล่าเอเลี่ยนนะครับ ที่ชื่อว่าไทฟูนที่สามารถปลอมเป็นสิ่งของได้ Prey นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมเลยที่คุณจะต้องเข้าใจโลกของเกมนี้ การดำเนินเนื้อเรื่องนะครับทั้ง quest หลักและ quest เสริม คุณจะต้องฟังอ่านแล้วก็ตีความให้เข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังดำเนินเนื้อเรื่องไปทางไหน เกมนี้ก็จะเหมือน Bioshock กับ Dishonored นะครับ ที่ Object อาจจะชี้บอกคุณก็จริง แต่เราต้องอ่าน Object ให้เข้าใจนะครับว่าเขาให้เราทำอะไร เพราะถ้าเกิดคุณสนแค่การเล่นจบอย่างเดียวเนี่ยคุณก็จะเหมือนผม คือเกิดอาการ stuck แน่นอนหาทางไปต่อไม่เจอ หรือไม่รู้ควรจะทำอะไรศัตรูในเกมนี้นะครับเราก็จะรับมือแตกต่างกันไป บางตัวเราอาจจะต้องช่างสังเกต บางตัวเราอาจจะต้องจบ fight นั้นให้เร็วที่สุด บางตัว stealth ได้ยิ่งดี แต่นั่นแหละครับ มันคือทางเลือกของผู้เล่น คุณจะฆ่าหมดทั้งฉาก หรือคุณจะผ่านโดยที่ไม่ต้องเจอตัวยังได้เลย แล้วแต่สถานการณ์ของเกมนะครับว่าเขาจะบีบบังคับให้เราทำแบบไหน และอาวุธของเกมนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นอาวุธไซไฟ อย่างอย่างแรกที่เราได้มาเลยเนี่ย ปืนกูกันเนี่ย น่าจะเป็นปืนที่ โอ พี ที่สุดในเกมแล้ว นอกจากคุณจะเอามาแช่แข็งศัตรูได้เนี่ย คุณยังเอามาปีนข้ามฉากยังได้เลยนะเว้ย คือเกมมันไม่ได้ห้ามคุณนะเว้ย แต่มันมีความเป็นไปได้อะและอาวุธอย่างอื่นก็อย่างเช่น ปืนลูกซอง ปืนพก ปืนเลเซอร์อะไรอย่างงี้ และปืนนะครับก็จะมีอัปเกรดเหมือนกันโดยการหาตัวอัปเกรดใน map ซึ่งมันก็โยงมาถึงการสำรวจอยู่ดี อ๋อแล้วก็พวกของเศษขยะอะไรในด่านนะครับ อย่าลืมเก็บด้วยนะ เพราะมันสามารถเอามาย่อยเป็น material เอาไว้ craft ของได้ ตรงนี้ผมชอบมากโคตรเจ๋งอะและตัวผู้เล่นนะครับก็จะมี skill อัปเกรดเช่นกัน แล้วสายการเลือกเล่นมันมีให้เยอะมาก ซึ่งวิธีการอัปเกรดนะครับคุณจะได้สิ่งที่เรียกว่า Neuromod มาใช้นะครับผม ถ้าคุณยิ่งสำรวจคุณก็ยิ่งได้ และบอกเลยนะ บรรยากาศในเกมเนี้ยโคตรซึมซับถึงบรรยากาศอะ immersive สุดๆ และในด้านการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ย คุณจะเล่นแต่ quest หลักก็ได้ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ มีโอกาสได้ bad end สูง ถ้าคุณอยากจบเกมนี้แบบสวยนะ คุณอาจจะต้องทำ side quest เยอะหน่อย ถ้าคุณสนใจเกม horror sci-fi บนอวกาศ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าจัด และผมยังฝันถึงเรื่องเดิมๆอยู่เลย ห้าเกม Immersive Sim ก่อนหน้าที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ การนำเสนอนี่คือเด็กน้อยกว่าเกมนี้ไปเลย เพราะว่านี่คือเกมคุณปู่ของแนว Immersive Sim ของจริง System Shock ก่อนจะมีเกม Bioshock ที่คุณเล่นกันอยู่ทุกวันเนี่ย ก็มีเกมนี้แหละครับที่เป็นต้นแบบมาก่อน System Shock คือเกมที่ลงลึกด้าน Immersive Sim แบบ In Control ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งล่าสุดนะครับเกมนี้ก็ถูกรีเมคเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็เป็นการปรับปรุงแล้วก็ทำให้เกมมันเล่นง่ายขึ้น ย้ำว่า gameplay เล่นง่ายขึ้นอย่างเดียวนะครับ พอในส่วนด้านอื่นนั้น คุณจะต้องขวนขวายเอาเอง อย่างเกมก่อนหน้าที่ผมบอกไปนะครับ การทำ object เนี่ยมันยังบอกผู้เล่นนะครับว่าทำอะไรชี้อะไร แต่เกมนี้ไม่ครับ มันโยนคุณเข้าสู่เกมแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองเลย object ทำอะไรวะ กูควรไปทางไหนต่อ แล้วกูควรทำอะไรต่อหลังจากนั้น เกมมันไม่บอกคุณ คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง จุดสูงสุดของในเรื่องในเกมนี้นะครับ คุณจะต้องจัดการกับโชแดนให้ได้ หรือก็คือ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์นี่เอง แต่การจะไปถึงจุดนั้นได้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย การเดินสำรวจฉากในเกมนี้นะครับ มันจะให้อารมณ์เหมือนคฤหาสน์สเปนเซอร์นะครับ แต่ใหญ่กว่า สาม หรือ สี่ เท่า คือแต่ละฉากมันแบบมันมีความลึกของมันอะและมันยังสามารถลงลึกได้อีก และโอกาสหลงคือสูงมาก คือเกมนี้เนี่ยคุณเก่งภาษาอังกฤษไม่พอ คุณต้องเป็นคนช่างสังเกตและจำเส้นทางให้ได้ ผมถึงเข้าใจเลยว่าคนที่เล่นเกมนี้จบอะมันมีน้อยมาก เพราะเกมมันแทบไม่บอกอะไรเราเลย คุณจะต้องคอยอ่านไฟล์เอกสารนะครับหรือฟัง audio log เพราะนี่คือจุดที่มันจะใบ้นะครับว่าคุณจะต้องไปทำอะไรต่อ แต่ก็นั่นแหละฮะ มันไม่บอกเส้นทางอะไรเราเลยนะครับผม คุณจะต้องหาด้วยตัวเอง ส่วนในด้านพวก progression หรือ gameplay อะไรพวกนี้นะครับผมว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าในเกมก่อนหน้าที่ผมบอกไปนะครับมันยังมีระบบพวกอัปเกรดพวกอาวุธหรือพลังอะไรพวกนี้ เกมนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการหาอาวุธใหม่ซะมากกว่านะครับและของเล่นใหม่ แล้วเราก็ต้องมาจัดสรรเอาเองนะครับว่าเราจะเอาอะไรไปบ้างนะครับเพราะว่าของในเกมนี้มันก็เต็มได้ ถ้าในด้าน gameplay นะครับถ้ามองในมุมมองของเวอร์ชันรีเมคเนี่ยผมว่ามันทำมาดีมากเลยนะ gunplay ศัตรูแอนิเมชันนะครับถือว่าทำมาดีมากระดับ top notch เลย การรับมือกับศัตรูในเกมนี้ผมถือว่ามันยังโอเค มันไม่ได้ยากมาก แต่ศัตรูที่โหดที่สุดก็นั่นแหละฮะการเดินทางในเกมนี้ และถ้าใครอินดี้จัดอยากจะไปลองต้นฉบับก็ได้นะครับ ผมไม่ห้าม เกมมันโอสคูจัดอะใครเล่นได้ก็เอาเลยนะครับ ผมไม่เอาแล้วคนนึง ด้วยการนำเสนอนะครับ ที่ไม่ได้casual อะไรเลยนะครับ แต่ก็ซึมซับกับบรรยากาศได้ดี ถ้าคุณอินกับอะไรแบบนี้ คุณจะสนุกกับเกมนี้แน่นอน แต่ถ้าใครอยากลองถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะ ลองเล่นเกมก่อนหน้าที่ผมบอกไปก่อนนะครับ เพราะว่าเกมก่อนหน้าน่ะมันเล่นง่ายกว่า แต่ถ้าใครเป็น hardcore player นะครับ ก็จัดเกมนี้เลยนะครับ คุณอาจจะชอบก็ได้ ส่วนตัวผมแค่สี่รอบแล้วก็เล่นไม่จบด้วยนะฮะ พอแล้วไม่ไหว โดนโชดันด่าว่าเป็นแมลงไม่รู้กี่รอบแล้ว ถึง Immersive Sim นะครับ มันจะเป็นเกมที่ซึมซับบรรยากาศได้ดีกว่าเกม casual ทั่วไป แต่ก็นะครับ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเล่นแนวนี้ได้ ถ้าเกมที่มันให้อะไรที่มันหลากหลาย แต่ไม่ต้องเป็น Immersive Sim อ่ะ ผมก็มี recommend อยู่ ถ้าฝั่ง Ubisoft ก็เป็นแบบพวก Far Cry Assassin's Creed อย่างนี้ ที่ต่อให้คุณไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษคุณก็สามารถ enjoy ได้อะมันก็มีความหลากหลายให้คุณได้เล่นเหมือนกัน ฝั่ง Rockstar ก็ Red Dead Redemption สอง นะฮะ ซึมซับโลกบรรยากาศนะฮะ โดยที่คุณไม่ต้องซีเรียสว่าคุณจะเล่นเกมนี้ไม่จบ Object บอกชัดเจนแน่นอนว่าคุณต้องทำอะไร มี quest หลัก quest เสริมเหมือนกัน มันไม่ผิดนะครับผมที่คุณจะเล่นเกมแนว Immersive Sim ไม่ได้ เพราะไม่งั้นตลาดเกมมันก็คงไม่หลากหลายเหมือนทุกวันนี้ใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่ถ้าคุณอยากลองอะไรแปลกใหม่แหวกแนวนะครับผม แนะนำนะฮะ ลองเล่นดู ตัวผมเองก็ไม่ใช่คน perfect นะฮะที่จะเล่นเกมแนวนี้ได้เหมือนกัน ผมก็แค่เกมเมอร์คนหนึ่งที่จะชิมเกมนู้นเกมนี้ไปเรื่อยนะฮะตามใจผมเอง ก็ขอบคุณที่ตั้งใจดูคลิปนี้จนจบนะฮะขอบคุณมากๆเลย คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็รอดูแล้วกันนะฮะผมก็จะขยันทำแนวนี้มาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมขอให้ทุกคนนะฮะโชคดีและสวัสดีทุกคนด้วย